มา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 ครับ วันนี้เดี๋ยวเรามาดูพระเครื่องกันหน่อยโอ้ยวันนี้พระเครื่องวางหลายองค์เลยครับนี่ดีกว่า เป็นเหรียญหลวงปู่ศรีดีกว่าเนาะ หลวงปู่ศรีองค์นี้สวย ผม ให้ดูชัดๆนะครับ เหรียญหลวงปู่ศรีวัดถ้ำเขาบุญนาค จังหวัด นครสวรรค์ หรือ อีกคน หรือว่าหลายๆคนเขาเรียกกันว่าเหรียญหน้าแก่หรือว่าเหรียญหน้าอรหันต์ ออกปีพศสองพันห้าร้อยสิบเก้า นะครับเก๊แท้ดูไม่ยากเลยนะครับพลิกหลวงพ่อไปทางขวามือ นะครับเห็นไหมจะมีตัวตัดที่จะเป็นฟันบาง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 อย่างนี้เลยนะครับดูง่ายมาก องค์นี้ ปล่อยให้เช่าบูชา เหรียญหลวงปู่ศรีดูจมูกนะครับแทบจะไม่โดนจริงๆเลย ไม่โดนเลยนะ เรามาดูที่จมูกก่อนจมูกองค์นี้แบบโอ้ค่อนข้างจะหายากนะแทบจะไม่โดนเลย องค์นี้สวย เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ก็ได้ แทบจะไม่โดนเลยปลายจมูกนิดเดียวจริงๆ เหรียญหน้าอรหันต์หลวงปู่ศรีและดูผิวพรรณวรรณะนะครับ เห็นไหม ลมมันปูเงาๆเลยนะครับ แล้วเขาดูกันตรงสังเกตเห็นไหมครับจะมีเส้นบางๆบางๆบางๆเนี่ยเป็นบางๆเลยในร่องนี้เนาะ ดูไม่ยากนะครับ หลังเหรียญ ดูสิครับดูผิวพรรณวรรณะสวยมากนะครับ สวยเดิม ช่องเราเป็นพระระดับ นะครับเกรดพรีเมียมเลยใครสนใจ สามารถติดต่อได้นะครับเช่าบูชาเดี๋ยวผม ทิ้งรายละเอียดไว้ด้านล่างนะครับ สำหรับเหรียญหลวงปู่ศรีวัดถ้ำเขาบุญนาคจังหวัดนครสวรรค์ปีพศสองพันห้าร้อย สิบเก้าหรือว่าใครจะขอรูปเพิ่มเติมนะครับก็ ทักมาได้ช่องทางติดต่ออยู่ด้านล่างครับ